สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี พันครับที่กำลังรับชมช่างอุดครับผม หาจอบสร้างอีกก็นะเมื่อนี้นะ สวัสดีครับอาจารย์เฮ้ อึดเวียกว่าอาจารย์ไปหาโยนเหล็กเล่นน่ะ
เรียกกันหางุ่มมัน ตีบ้าอยู่
โอ้มันเราหกให้เนาะเบิ่งดู ก็บ่จัดเป็นระเบียบว่าอันนั้นอันนี้อยู่ไสเนาะสิหาเที่ยวได้ดูหม้อหามันติ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก้อมเป็นไงอาจารย์
กำลัง
ฝ่ายอย่างน้อยนี่เนาะ
กดว่า อี เอ็ม ร้อยครับ
หืมเว้าผิดเว้าไหม
โอ้ พี สิบเอ็ด
เออ พีสิบเอ็ด พีสิบเอ็ด พีสิบเอ็ดกับผู้พี่ออกเก่าคือกันบ่
ผมก็บ่ทราบเลยครับ
แน่ไปแล้ว
ผมว่าแต่เข้างานผมก็
หัวหน้าไปใส่
มันต้องว่างผมก็ไปยกของอยู่
หัวหน้าไปยกของใส่หัวหน้าไปยกของเออดีละ ใส่แรงงานเนี่ย
อ๋อ
อายุซื้ออะไรหัวหน้าเอาริมเมอร์ริมเมอร์
บ่ติดป้าย
ฮะ
ติดป้าย
ติดไปใส่มันสิมันดูไปแบบใด
ปลายขามันว่า
ไป ตะไบตะไบได้บ่หรือว่ากระดาษทราย
ผ้าใบนะครับ
นี่บ่มันนี่บ่ปลายปลายจังซี่บ่
ครับ ติดป้าย
สาเหตุมันหยังคือติดไป
มันบานครับ
มันกระแทกแม่นบ่มันกระแทกมาแล้วมันก็เลย
ครับ
สาเหตุก็คือมันติดไป
ฮะ
แล้วมันติดไปไง
โอ้เอาซั่นบ่ จานโอ
ใส่จักตัวนะ
ล่มเด้เอาล่มมาเป่าออกตัว
เพราะมันติดเบิดเดะ
รถติดแก๊สตัวนี้ แม่นบ่ แล้วเพิ่นใส่แก๊สเพราะว่ารถติดแก๊สมันต้องมีแต้มบาไว้เด้พี่น้อง ถ้าบ่แต้มบาขนาดแต้มบาไว้ยังหลุดแหม เอา
พ่อใหญ่เฮก็บ่
คือบ่เอาทีละตัวลองทีละตัว
ผมสิได้พาใส่เลย
หืม เอาทีละตัวลองทีละตัวแหมมันจะได้รู้อันว่าตัวใดได้ตัวใดได้บ่ได้ ตัวใดได้แล้วก็คาไว้แล้วเราจั่งเอามาบดเอา
ไม่ให้ทั้งยังแบบว่า
นะ บอกว่าให้เฮ็ดหม้องไว้ดีๆโอ้ย
หกไปหมดยังวะ
รกอีหลี นี่แหละสำพ่อพี่น้องคอมเมนต์อยู่คันบ่แม่น คันบ่แม่นร้านช่างนี่มันบ่รกปานนี้ช่างนี่ต้องรก รถช่างอะมีแต่รถห้างๆ เดี๋ยวเบิ่งรถลูกค้ามีแต่คันงามๆ แม่นบ่ช่างหรือจั่งใด
เออก็ธรรมดาแล้ว
ช่างขี่จั่งใดก็ได้ อยู่จั่งใดก็ได้บ่ช่างเบิ่งเครื่องมือดู
ที่จังไหนก็ได้
บ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้องคันบ่เฮ็ดเอาห้อยไว้เนาะนั่นนี่เด้อ หายหลุดเสียแหน่ ก็ต้องเฮ็ดเก็บ อันใดบ่สำคัญน่ะกองไว้ เอา บาสำเร็จบ่
ว่าสำเร็จ
บ่ต้องขวนเลยแม่นบ่บาสำเร็จ
บ่ได้
รถแก๊สตัวนี้
รถแก๊ส
แก๊สเราต้องไปแต้มบาบ่
บ่บ่แจ่ม
เอาเลยบ่
มันอยู่กับอั่นอยู่อยู่กับคนเฮ็ด
เครื่องรถหยังเนี่ยอาจารย์
มิตซู
มิตซู เป็นที่เราสูบคลอแคลงสิบ่
มันใส่รถทัวร์ก็ได้รถหยังก็ได้
จักฝาบัดนี้วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูบบ่
หกสูบ
โอ้หกสูบเนาะใหญ่เด้เนาะ บาสำเร็จหมดเลยบ้านลูกค้าเอามาบ่
อืมลูกค้ามา
เกรดดีบ่ดีบ่มั่นใจเด้อพี่น้องลูกค้าเอามาแล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าก็สิดีของเพิ่นอยู่ล่ะวะ เอาตีบาจั่งซี้ได้ปาดบาบ่อาจารย์
ตีตีปาดพร้อม
หึ
ปาดพร้อมจั่งมันก็บ่ได้
ปาดพร้อม มันตีเลยตีเลยบ่ได้แม่นบ่
บ่แหล้วมันก็บ่ได้จูนกันก็มี
ไป ไปคุมบดเอาก็บ่ได้
บ่ได้ดอก
แล้วก็ห่าเที่ยว่าตีเข้าไปแล้วห่าผู้เพิ่นอยากแกะออกแล้วตีใส่แล้วใช้งานเลยนะ เนี่ย เนี่ยหยิบผิดอันบ่อาจารย์
บ่ตีย้ำให้มันอันนั้นมัน มันค้ำตัวนี้พอดีค้ำเหลี่ยมพอดี
เออ อ๋อ ไอดีไอเสียนี่เกือบเท่ากันเลยตัวนี้ ใหญ่ใหญ่กว่ากันหน่อยเดียว อันใหญ่ๆนี่คือไอหยังไอเสีย
ตัวใหญ่ดี
ใหญ่ไอดีน้อยไอเสีย
น้อยเสีย
เอาพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็เบิ่งพอเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวเชื่อช่างวุฒิหลายช่างวุฒิก็เว้าภาพรวมนะครับผมเว้าโดยรวมให้เห็น บรรยากาศการทำงานแหน่ให้เห็นว่าเออช่างมาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ พอได้ให้เห็นเป็นแนวทางครับผม ให้พี่น้องผู้ที่หาหม้องซ่อมบ่มี หาหม้องซ่อมบ่ได้หรือว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเอง ก็เป็นแนวทางประมาณนี้แหละครับผม น้ำมันบ่ใส่บ่อาจารย์
บ่บ่ใส่น้ำมันก็ได้
รุ่นนี้ถ้าใส่น้ำมันมัน
ใส่น้ำมันหลายมันลื่น
มันจะบ่แน่น
เออมันสิบ่แน่น
เวลาปาดบ่ามันหมุนตามบ่
หมุนตามก็มี เห็นมันก็ตีก็ทุกก็
ตีแล้ว ถามดูเป็นหยังคือยกขึ้นเบิ่งเพื่อ ให้มันลงเสมอบ่
เออมันเสมอให้มันจาม
อืม ตีแล้วต้องยกเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าตีอย่างเดียว
เดี๋ยวฟังเสียงดังแป๊กๆก็ได้เลยคือกันนะ
ก็แน่นแล้วแม่นบ่
อืม
อืม
เป็นสีมันไปมันไปค้ำก่อน
อืม โอ้ย เสียวมือเว้ย ไปตีใกล้กันมามันสิตัดมือ อืม อืม อืม
จำแล้ว
เดี๋ยว เหลืออีกสองตัว
ที่ดูแผนดูออก
อืม ของอูใด
ทางเดิน
ข้างหน้า ทางเดินบ่
เออรถทัวร์
เอ้ารุ่นนี้มีหมายเลขเครื่อง พี อี หก ตัวเนี่ย เอ้ามันคือเขียนว่ารหัส
เออ
พี อี หก ว่ะ แม่นบ่
บ่มันบ่แม่นมันมีเป็นมิตซู
เอามันคือตี พี อีหก
พีดี หก ดี ยี่สิบสี่
หก ดี ยี่สิบสี่ แต่ว่าอยู่ข้างฝามันคือเขียนนั่นตีเป็นอัน พี อี หก
เห็นบ่มิตซูเห็นบ่นี่
แต่ มิตซูบิชิ หกดี
เออ
ยี่สิบสี่ โอ
เออ หก ดี้ยี่
แม่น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 
มิตซู
มิตซูบิชิ หก ดี ยี่สิบสี่ อันนี้รหัสสามตีไม่บ่วะ อืม อืม เอาขอบคุณพี่น้องป้องไปที่เขามารับชมนะครับเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการทำงานครับ ก็ได้เป็นแนวทางว่าร้านซ่อมฝาสูบเขาเฮ็ดจั่งซี้เลยพี่น้อง ฝาสูบ มิตซูบิชิ หก ดี ยี่สิบสี่ ครับผม
เออมิตซู
สูบละตอนตอนละสูบครับ หก ดี กับหกสูบ
เออ
สูบหนึ่งก็มี สูบละสองวาล์ว วาล์วไอดีและไอเสียนะครับ ขอบคุณอาจารย์เฮครับผม อ้าวไปใช้ร้านให้ช่าง ไปแล้ว
พุ่นไปยกของอยู่พุ่น
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ